สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอกองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะยังอยู่ที่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่นะจ๊ะช่วงนี้ค่ะผอ.น้อยเองค่ะก็จะส่วนไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะในเรื่องในแต่ละหมวด ของเอ่อระเบียบ ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะผอ.น้อยเองก็จะนำมานำเรียนประชาสัมพันธ์ เอ่อเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกทุกท่านนะคะค่ะมาดูในระเบียบค่ะในตัวระเบียบขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์ ค่ะขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์ฉบับใหม่ล่าสุดของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะมาดูบุคคลใดที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ให้ยืนยันสิทธิ์ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยไม่ต้องลงทะเบียน โดยไม่ต้องลงทะเบียนและให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำนวยความสะดวกโดยการแจ้งไปยังผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ หากผู้สูงอายุมีความประสงค์ที่จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ให้แนบเอกสารหลักฐานข้อมูลยืนยัน สิทธิ์ตนเองไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะค่ะ ค่ะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองค่ะก็จะมีหนังสือแจ้งไปยังท่านผู้มีสิทธิ์ก็คืออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปพร้อมเอกสารหลักฐานแบบยืนยันสิทธิ์การขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะแล้วก็ในส่วนของสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรณีที่ผู้ที่ประสงค์จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผ่านธนาคารนะคะค่ะก็ ขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์กับท่านใดที่ อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะก็รอให้ทางท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลค่ะให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะมีหนังสือแจ้งไปยังท่านนะคะโดยที่ท่านไม่ต้องมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ กันแล้วค่ะซึ่งระเบียบใหม่ล่าสุดนี้ค่ะก็ได้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก เป็นต้นไปนะคะมาเน้นย้ำในเรื่องของคุณสมบัติอีกรอบหนึ่งตามระเบียบล่าสุดหลักเกณฑ์ใหม่ล่าสุดปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพ ค่ะ ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะต้องมีคุณสมบัติค่ะ หนึ่งสัญชาติไทย สอง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อสามมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็สุดท้ายค่ะก็สุดท้ายเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนะคะค่ะข้อนี้ก็คงจะรอในส่วนของรายละเอียดต่างๆกันนะคะค่ะก็ หลายๆท่านก็สอบถามมาว่ากฎหมายใหม่นี่จะมีผลตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะผอ.เองตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะคะในส่วนของท้องถิ่นในแต่ละแห่งก็ต้องรอหนังสือสั่งการจากกระทรวงมหาดไทยมายังทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แล้วถึงจะแจ้งท้องถิ่นให้มีแนวทางปฏิบัติเพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติในทิศทางเดียวกันเพื่อให้สอดคล้องกับระเบียบ ค่ะระเบียบใหม่ล่าสุดค่ะซึ่งมีผลบังคับใช้ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะค่ะท่านใดที่สอบถามผอ.น้อยมาว่าอายุ หกสิบ ทั้งนั้นก็ต้องรอให้อายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ก็ ก็ต้องรอค่ะรอแจ้งจากท้องถิ่นว่าท้องถิ่นจะแจ้งรายชื่อท่านไปว่าท่านจะยืนยันในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไหมค่ะถ้าท่านยืนยันประสงค์ที่จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ค่ะก็ต้องมีการแนบเอกสารแบบยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและ สำเนาสมุดเงินฝากธนาคาร ค่ะกรณีที่ประสงค์จะขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคารนะคะค่ะซึ่งใน ช่วงนี้ผอ.น้อยก็จะทยอยทยอยลงคลิปค่ะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังกันทุกๆท่านในข้อกฎหมายระเบียบใหม่ล่าสุดของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะฉบับใหม่ล่าสุดก็คือฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะค่ะหรือท่านใดจะ มีแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะใต้คอมเมนต์ผ่านคอมเมนต์กันมาได้เลยหรือจะส่งคำถามมานะคะคำถามไหนที่ผอ.น้อยยังสงสัยยังตอบได้ไม่ชัดเจนค่ะก็จะขอประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสอบถามแล้วนำมาตอบให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกทุกท่านกันนะคะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ